สวัสดีครับ เจอกันทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอล กับป๋าต้อมบอลเต็ง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ แอดไลน์ไปที่ @oneufa777 ตอบโจทย์เรื่องกีฬาและเกม ง่าย เร็วทุกขั้นตอน พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง วันนี้ก็มาอยู่กับฟุตบอลถ้วยเจลีกคัพของญี่ปุ่นซานเฟรซเซ่ ฮิโรชิม่าพบกับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส คู่นี้เจอกัน 10 นัดหลังสุด sanfrecce hiroshima ชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้โยโกฮาม่า เอฟ มารินอส 6 นัด sanfrecce hiroshima ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการ ชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 นัด ส่วนโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการ ชนะ 3 และเสมอ 2 นัด สภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมซานเฟรซเซ่ ฮิโรชิม่าของกุนซือมิเชลสคิบเบ้เพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับ FC โตเกียว 1-2 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับสภาพทีมก่อนลงสนาม ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากชุนอายุคาวะดักลาสเวียรากับชุนกิฮิงาชิ 3 แข้งหน้าเดิมซึ่งอยู่ในระหว่างการรักษาตัว คาดว่าสคิบเบ้จะวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีจูเนียร์ซานโตสออกสตาร์ทยืนเป้าล่าตาข่าย และใช้ซึกาสะโมริชิมะกับโมโตมิสุตะเป็น2กลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสูตรโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสของกุนซือเควินมุสแคทเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะคาชิมะแอตเลอร์ไปได้2-0 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆเว้นเสียแต่เรียวมิยาอิชิโฮฮอกเชิงสูงซึ่งเลี่ยงยาวอยู่เดิมนานแล้วขณะที่ขุมกำลังรายอื่นๆอยู่กันครบถ้วนคาดว่ามุสแคทเตรียมจัดทัพในระบบ 4-3-3 โดยมีเตรุฮิโตะแอนเดอร์สันโลเปสกับโฮเซ่เอลแบร์เป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์ตามระเบียบป๋าต้อมบอลเต็งมองว่าทีมเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสดูดีและมีภาษีในการเก็บชัยชนะในนัดนี้โดยตุนสกอร์ได้ก่อนจากเกมเล็กแรกเพราะด้วยมาตรฐานของขุมกำลังและขนาดของทีมที่ใหญ่ระดับเซตแข้งหลักได้เกือบ2ชุดแน่นอนว่าการ rotation หรือการวางหมากของกุนซือเควินมุสแคทถึงไม่มีปัญหาใดๆเข้ามารบกวนส่งผลไปถึงฟอร์มการเล่นที่ดุดันเร้าใจและยิงคู่แข่งมานักต่อนักด้วยสถิติยิงไปถึง18ประตูตลอด6เกมล่าสุดทุกรายการเรียกได้ว่าโหดจัดประหลัดบอกของจริงส่วนทางกับเจ้าถิ่นซานเฟรซเซ่ ฮิโรชิม่าที่คว้าชัยได้เพียงนัดเดียวตลอด5นัดหลังสุดทุกรายการและโดนถลุงตะไคร่ไปถึง7เม็ดอีกด้วยดูทรงแล้วน่าจะต่อกรกันลำบากและมีโอกาสสูงที่จะปราชัยไปก่อนเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งคู่ป๋าต้อมบอลเต็งแนะนำให้ถือหางฝั่งทีมเยือนบุกชนะสบายฟันธงหากคุณกำลังมองหาที่เล่นระดับหัวจ่ายรวดเร็วง่ายทันใจชัวร์ 100% แอดไลน์ไปที่ @oneufa777 ได้เลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ